สวัสดีครับวัวเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 3 กันยา 2565 นะครับ วันนี้การแนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้า L3608 SP นะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ 335,000 บาทนะครับ ตัวรถใบดานผาน แล้วก็โรตารี่นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L5018 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 663 นะครับ รถใช้งาน1,000 ชั่วโมงนะครับ1,000 ชั่วโมงสวยเดิมนะครับ รถ สวยเดิมๆน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ อุปกรณ์สวยทุกชิ้นนะครับ มีสีคานล่างไม่ค่อยสวยนิดหน่อย แต่ว่า แน่นทุกจุดนะครับ พอดีรถจอดใช้แล้วไม่ได้ล้างจอดสนิมขึ้นนะครับสนิมขึ้น รับประกันความสวยนะครับ ยางไม่ค่อยได้ใช้นานจอดนาน ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ 535,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นพร้อม ผานนะครับผาน6ผาน6ก็เป็นของตาช้างนะครับรอเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ก็เป็น 36 SP เหมือนกันนะครับคันนี้ก็รถสวยเดิม เหมือนกันนะครับ แน่นๆ ไม่เคยแกะไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับคันนี้ อุปกรณ์ 3 ชิ้นเหมือนกันนะครับ 300,000 คันนี้ 340,000นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้น 340,000พร้อมใช้นะครับ คันนี้ 295,000 36อุปกรณ์3ชิ้นเหมือนกันนะครับ ตัวรถใบดานผานแล้วก็โรตารี่นะครับคันนี้ก็สวยเดิมเหมือนกันนะครับ สวยเดิมไม่เคยแกะเหมือนกันเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่นะครับยางหลังใหม่ คันนี้ 295,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นใบดานผานแล้วก็โรตารี่นะครับ คันนี้ฟอร์ด6610นะครับ2เพลานะครับ คันนี้ 460,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ใบดันกับผาน 1,500นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ คันนี้เป็นใบอินวอยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ 460,000 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้บ้างนะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ คันนี้ 160,000 บาทนะครับคูโบต้า L3408 เครื่องเกียร์ดีไม่มีเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ก็ Ford 66 6,600นะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับคันนี้ก็ บูทคานแน่นนะครับพวงมาลัยใหม่ เช็คให้ใหม่เรียบร้อยปั๊มพวงมาลัยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้แบตเตอรี่ใหม่ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่ ยางดีนะครับ 265,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมเก็บตัวเก็บซึมเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีหลายราคานะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ผานพวนใบ 22 นะครับ 27,500 รับเองลดให้ 1,000 นะครับ ตัวยกล่องราคาเริ่มต้นที่ 15,900 นะครับ ผานขุดมันก็ราคาเริ่มต้นที่ 9,900 นะครับ รับเองก็มีส่วนลดให้นะครับ โรตารี่ก็ราคาเบาๆนะครับของใหม่ โรตารี่เมตร60นะครับ เมตร65นะครับ ราคาอยู่ที่50,000 ไอ้47,000นะครับ ตัวเมตร85อยู่ที่55,000นะครับ รถเกี่ยวคันนี้รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ รถสวยพร้อมใช้งาน เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถจดทะเบียนปี 61 250,000 250,000 บาทนะครับ ตัวถังปุ๋ยนี่ครับตัวนี้อยู่ 12,000นะครับ ตัวนี้ ปลูกมัน วันนี้ก็ เตรียมส่งพรุ่งนี้หนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า รถเกี่ยวคูโบต้า DC 60นะครับตัวนี้ กราบขอบพระคุณลูกค้านะครับ มาดูรถทดลองขับเดี๋ยว เอาไปส่งพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้าอำเภอบ้านดุงนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมี3047 SP นะครับ รถไถ เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ น่าจะเป็นช่วง บ่ายช่วงค่ำนะครับ สวยๆ3ชิ้นนะครับ ราคาเบาๆ รถสวยพร้อมใช้นะครับกราบขอบพระคุณลูกค้าอำเภอบ้านดุงนะครับ สนใจรถไถรถเกี่ยวนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0850876581 นะครับวอเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ